ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวลองมาชมกันวันนี้ จะคุยให้ฟังเรื่องของผัง แผนผังนะครับของโบราณสถาน ในเมืองกำแพงเพชรครับ โบราณสถานในเขตวัดป่าเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ ในภาพนี้เป็นการยกตัวอย่าง กรณีของ โบราณสถาน วัดรามรณรงค์ ครับ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์อยู่นอกกำแพงเมืองครับ สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรก็ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก กับยูเนสโกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับเดือนธันวาคม ที่ ได้รับอนุมัติขึ้นทะเบียนพร้อมๆกับ สุโขทัยและก็ศรีสัชนาลัย อันแรกสุดก่อนนะครับเรามาดูการวางตำแหน่ง การวางตำแหน่งของโบราณสถานเมือง กำแพงเพชรซึ่งอยู่ช่วงปลายของ สุโขทัยแล้วก็ ต่อมาก็เป็นเมืองของอยุธยานะครับจะวางตำแหน่งในแนวแกน ตะวันออกไปตะวันตกครับ โดยที่แนวแกนหลักจะประกอบไปด้วยวิหารครับ มีวิหาร มีเจดีย์ประธาน ด้าน ส่วนของเจดีย์ประธานนี้รอบๆก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเจดีย์ราย ถ้าอยู่ตามมุม ซึ่งเดิมก็น่าจะมีทั้งสี่มุมนะครับ ถ้าอยู่ตามมุมก็จะเรียกว่าเจดีย์ประจำมุม ครับแล้วก็ในส่วนของ เมืองกำแพงเพชรเองก็พบว่าเป็นเมืองที่โบราณสถาน มีส่วนที่เป็นฐานเขียงนะครับ ส่วนที่เป็นชั้นเขียงแปดเหลี่ยม จะพบเห็นที่เมืองกำแพงเพชรนี้จำนวนมากครับ ในส่วนของ วิหารเรามาชมวิหารกันก่อนนะครับ ในส่วนของวิหารเองก็ จะมีความสำคัญมากกว่าอุโบสถในยุคสมัยนั้น จะสังเกตว่าหลายๆวัดจะไม่ ค่อยเห็นมีอุโบสถ ถ้าจะเป็นอุโบสถก็จะมีจุดที่เป็นพัทธสีมานะครับ จุดที่มีการ จุดสีมาทั้งหมดแปดจุดที่มีใบเสมาปักครับ ตามตำแหน่งโดยรอบอย่างที่นี่เป็นวิหาร ครับ ซึ่งในส่วนของวิหารเองเดี๋ยวผมให้ชมมุม รอบๆสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านบนวิหารก็พบว่ามีฝั่งนี้เรียกว่าอาสนะสงฆ์ ครับโซนนี้จะเป็นอาสงฆ์อาสนะสงฆ์นะครับ พระสงฆ์นั่งปฏิบัติ พิธีกรรมต่างๆบนวิหาร แล้วก็มีส่วนที่เรียกว่าฐานชุกชีประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ครับ หลายๆวัด ที่เป็นโบราณสถานก็ถูก บูรณะหมดแล้วนะครับผ่านการบูรณะเพราะว่าในอดีตนั้น ช่วงก่อนหน้าย้อนกลับไปสักร้อยปีนะครับ ช่วงที่เขาตามหาขุด หากรุสมบัติก็จะพังทลายหมดเพราะว่า นักล่าสมบัติก็จะเข้ามาในเขตพื้นที่นะครับ ในอดีตบริเวณวัดเหล่านี้ก็จะเป็นป่าทึบนะครับ ห่างไกลผู้คน นี่ภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างการบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในการทำภาพ ที่เป็น สาม ดี ทรี ดี ในภาพนี้นะครับใช้กล้อง ที่เรียกว่า Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ โฟร์ เอ็กซ์ สี่ นะครับ ในการเดินสแกน ผมนำเสนอการเดินสแกนให้ดูนิดนึงเดี๋ยวท่านอาจจะ สงสัยภาพออกมาอย่างไรครับเพราะว่าหลายท่านอาจจะเข้าไปพื้นที่แล้วก็พยายามจะไปถ่ายด้วยโดรน ก็ต้องบอกว่าจะจะไม่ได้มุมแบบนี้ครับเพราะว่า มีต้นไม้ขึ้นโดยรอบนะครับผมให้ชมต้นไม้ก่อนแล้วกันครับ อย่าง มุมนี้เราเราชมต้นไม้สักนิดหนึ่ง นี่ครับรอบๆเนี่ยมีต้นไม้ขึ้น แม้แต่ใช้แม้จะใช้โดรนนะครับ ก็จะไม่ได้ครอบคลุมพื้นที่ขนาดนี้หรืออย่างมายืนอยู่ตรงนี้ ก็พบว่ามีต้นไม้อยู่ข้างบน ครับ คลิปนี้ภาพนี้ใช้การเดินสแกนเดินแบบนี้ครับ เดินไปรอบๆแล้วก็ใช้กล้อง เข้าไปเก็บรายละเอียดในแต่ละจุดครับเดินช้าๆเขาจะถ่ายแบบ ทุก ทุก ศูนย์จุดห้า วินาที เรียกว่าถ่ายแบบ time lapse นะครับ จุดไหนผมไม่มั่นใจก็จะกลับไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เดินกลับมายังจุดเริ่มต้นนะครับ นี่คือหลักการในการถ่ายคลิปสไตล์นี้ ซึ่งถ้าท่านที่สนใจนะครับก็ใช้กล้อง Insta สามหกศูนย์ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ โฟร์ นะครับแล้วก็ไปที่เว็บไซต์ cupixvista ดอท คอม ตัวนี้เขาจะทำ เอ ไอ จะทำการ generate ทรี ดี ให้เรา ครับ ทีนี้เราขึ้นไปชม ด้านบนนะครับวิธีชมก็จะมี เปิดตัว Pano Bubble ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป เขาก็จะมีมุมนี้ที่แสดงมุมทิศทางนะครับ นี่ครับจุดนี้ เราเรียกว่าเป็นอาสนะสงฆ์ แล้วก็ข้างหน้าตรงนี้เรียกว่าฐานชุกชี เป็นฐานบัวคว่ำบัวหงายแบบนี้เรียกว่าบัวบัวคว่ำข้างบนบัวหงายนะครับ ในอดีตก็มีองค์พระพุทธรูปที่เป็นศิลาแลง ตั้งอยู่ด้านบนแต่ปัจจุบันนี้จะไม่หลงเหลือเนื่องจาก อย่างที่บอกท่านถ้าสมมติตามกาลเวลาก็คงหลงเหลือแต่เพราะ ฝีมือมนุษย์ ที่ ตามขุดตามล่าหากรุพระเครื่อง <coughs> โทษนะ กรุพระเครื่อง โดยเฉพาะพระเครื่องเมืองกำแพงเพชรนั้น ก็ขึ้นชื่อนะครับ หลายท่านก็มีพระเครื่องอยู่ในมือก็ให้ถ้าเป็นต้นฉบับจริงๆพระเครื่องต้นตอจริงๆก็มาจากการมาล่าสมบัติของผู้คนเหล่านี้แหละครับเอาไปให้ได้อยู่ในมือท่านในเวลาต่อมา แต่ที่น่าสนใจครับด้านหลัง ด้านหลัง บริเวณนี้ อ๋อเดี๋ยวผมผม เดินผิดนิดนึงจะต้องใช้ตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะพอมองเห็น เดี๋ยวหาวิธีให้ท่านได้ หาวิธีให้ท่านได้ชมก่อน ด้านบน ด้านบนด้านหลัง มีรูปผมแวบเข้ามานิดหนึ่งด้านบนด้านหลังตรงนี้ครับ มีโกลน ครับ โกลนพระพุทธรูป ก็คือเอาศิลาแลงเป็นแท่งแล้วก็มาโกลนออกให้ให้เป็นรูปทรงพระพุทธรูป วางเรียงรายอยู่ครับนี่ก็เป็นร่องรอยที่หลงเหลืออยู่จากอดีตนะครับ เราสามารถที่จะปิดตัวบับเบิลตัวที่เป็น กลมๆตัวนี้เพื่อให้เราได้ชม ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ จะพาท่านลอง เดินในแบบที่เป็น first person mode คือเหมือนท่านเดินชม เหมือนท่านเดินชมนะครับว่าท่านจะไปชมที่ไหน เราลองไปดู ผมให้ดูก่อนว่า สมมติว่าผมจะ ชมนะครับ ชมจากจุดนี้ ผมจะเดินจากจุดนี้ เราหมุนเราหมุนอุปกรณ์เราก่อน จะเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะครับ เราก็เดินขึ้นไปชมแบบนี้ได้เลย ขออภัยเดี๋ยวผมดูนิดหนึ่งว่าผม มีความผิดพลาดในการเดินขึ้น Walk to เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ คลิกที่ตรงนี้แล้วก็ walk to จากตรงนี้ ยังใช้โปรแกรมไม่คล่องนะครับ ลองทำดูเผื่อให้ท่านได้ เห็นภาพนะครับ ถอยหลังกลับมา อ๋อ มัน มิติในการมองครับ เรา เปลี่ยนมุมมองเรานิดนึง ตรงนี้นะครับ ดาว อี ดาว ขออภัยในการ walk through ไม่สำเร็จนะครับ ผมพาไปชม จุดที่น่าสนใจนะครับ ของโบราณสถาน ก็จะมีบ่อน้ำด้วยครับ พบว่ามีบ่อน้ำอยู่ใน พื้นที่ด้วยนะครับ ผมก็ลองใช้กล้องลงไปส่องที่บ่อน้ำ เราลงไปดูบ่อน้ำสักนิดหนึ่งครับ ครับนี่คือลงไปด้านล่างของบ่อครับ เป็นบ่อน้ำศิลาแลง เมืองกำแพงเพชรก็จะมีศิลาแลงจำนวนมากอยู่ ใต้พื้นบริเวณที่เป็นโบราณสถานนะครับ นี่คือส่วนที่เป็น บ่อน้ำตั้งอยู่ด้านหน้า ของโบราณสถาน ครับ นี่เราก็ไปชมส่วนที่เป็นเจดีย์ประธาน มาชมเจดีย์ประธานกันสักนิดหนึ่งนะครับ เจดีย์ประธานก็เหลือเพียงเท่านี้ครับ เขียงแปดเหลี่ยมด้านบนบัวคว่ำบัวหงายก็ ยอดหักหายพังทลายไปแล้วนะครับ ด้านหลัง พบว่ามี ฐานของเจดีย์รายตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเจดีย์ราย เราก็มาชมส่วนที่เป็นเจดีย์รายสักนิดหนึ่งนะครับ งั้นเวลาเราเดินไปชม บางจุดถ้าเราเข้าใจว่าเป็นอะไรเราก็จะไม่ไป ไปเดินหรือไป ขึ้นไปปีนขึ้นไปถ่ายภาพในแบบที่บางที สถานที่ตรงนั้นนะครับ ในอดีตนั้นเคยเป็น ที่ที่ใช้ ในพิธีต่างๆอย่างเช่น จุดที่ยกให้ท่านดูตรงนี้ที่ว่าเป็นอาสนะสงฆ์ครับ ก็คือที่พระสงฆ์นั่ง ซึ่งปัจจุบันนี้เวลาเราไปตามวัดต่างๆก็จะ มีป้ายเขียนไว้นะครับมีที่มีที่ให้นั่งอย่างเช่น วิหารหลวงของ พระธาตุ วัดพระธาตุลำปางหลวง ก็จะมีเหมือนเก้าอี้นั่งเป็นแถวอยู่ <coughs> ด้านหน้า นะครับ ซุ้มโขงปราสาทที่อยู่ด้านใน มีป้ายเขียนว่าที่สำหรับพระสงฆ์นะครับ ไม่อนุญาตให้นั่ง คือถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะไปเดินตรงนี้มุมนี้แบบสบายๆ ซึ่ง ซึ่งหมายถึงก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าไม่ติดขัดจริงๆในมุมที่ต้องเดินจริงๆ ก็ไม่ควรขึ้นไปเดิน เพราะว่าที่นี่ก็เคยเป็นวัดมาก่อนนั่นเองครับ เราก็หมุนชมอีกรอบหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ในภาพรวมว่าเป็นอย่างไร ในส่วนของ first person mode ครับ Click the mouse on desired position to stand and use the keyboard. Click the mouse, use the keyboard. อ่า เขาให้ใช้คีย์บอร์ดเดินไป เดินไปข้างหน้า ออกไปด้านข้างสักนิดหนึ่งเดินไปเดินไปไปชม ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของเหมือนท่านเดินไปชมด้วยตัวท่านเองนะครับ เดินไปชมด้วยตัวท่านเอง ไปเรื่อยๆตามพื้นที่ walk to นั่นเองครับ ก็เล่าให้ฟังถึงผังของโบราณสถานครับ ยังมีอีกหลายๆวัดครับที่อยากจะเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นวิหารพระนอนครับ มีพระนอนในอดีต ปางไสยาสน์อยู่มุมนี้ แล้วก็มีเสาศิลาแลงน้ำหนัก สิบสี่ ตันครับ ตั้งใจจะไปทำคลิปลักษณะสามมิติแบบนี้นะครับ ในโบราณสถานของเมืองต่างๆ เท่าที่จะเดินทางไปได้ แล้วก็อยู่ในบรรยากาศที่ปลอดภัยสบายใจในการไปเดิน เนื่องจากโบราณสถานหลายๆที่จะอยู่ในสภาพที่เงียบๆ ก็ก็ไม่ได้กลัวผู้คนนะครับในการไป แต่บางบางที่รกครับ บางที่รกก็อาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานบ้าง เพราะเวลาผมไปทำคลิปก็จะเจอบ่อยๆ แต่บางเมืองก็จะมีสุนัข ไม่ไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานละ แต่จะเป็นสุนัขเจ้าถิ่นบริเวณนั้น จะพาท่านไปชมนะครับ ก็ไปชมถึงด้านในแบบนี้ครับ อย่างเช่นตรงนี้ เราสามารถเข้าไปด้านในเพื่อไปดูเสาศิลาแลง จะได้เอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับ ว่าสถานที่ตรงนั้นมีอะไรน่าสนใจ อย่างเช่นแบบนี้ เป็นการทำลูกกรงระบายช่องแสงช่องอากาศระบายนะครับ เลียนแบบเครื่องไม้ แต่เป็นศิลาแลงครับ ก็จะได้พาท่านไปชมแบบนี้ หรือบางครั้ง รอบๆมีอะไรก็จะได้เล่าให้ฟัง อย่างเช่นมีอุโบสถตั้งอยู่ด้านหน้า ที่ไหนที่เป็นอุโบสถก็จะมีฐานของใบเสมาแบบนี้ครับ อยู่แปดตำแหน่งครับ ขอบคุณที่ได้ติดตามชมนะครับ สำหรับท่านที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่บวกกับเรื่องของโบราณสถานประวัติศาสตร์ศิลปะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าทุกคนช่วยกันนะครับ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปทำภาพ ทรี ดี แบบนี้ก็จะส่งเสริมการเรียนรู้ ยิ่งมีโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งนะครับ ก็จะได้ออกไปเที่ยวแบบมีข้อมูลครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นมุมมองกระตุ้นให้อยากทำภาพสไตล์นี้นะครับ ออกมาเป็นสื่อการเรียนรู้ให้มากขึ้นในโบราณสถานต่างๆครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นเพื่อนกัน เพื่อที่จะได้ชมทั้งเรื่องราว และก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ หรือเครื่องมือใหม่ๆนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ